รายการนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โดยไม่ได้มีเจตนาหักร้าง หรือชี้นำความเชื่อส่วนบุคคล วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
สัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือที่เกิดจากเส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์และจากด้านล่างกลางฝ่ามือหรือจากเส้นชีวิตมีอิทธิพลต่อการงานอาชีพเล่าสู่กันฟังกับเรื่องมหัศจรรย์ของเราได้นำเอาข้อมูลที่เกี่ยวกับสัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือมาเล่าให้ฟังจากหนังสือ
The Art and Science of Hand Reading, Classical Methods for Self-Discovery two thousand sixteen by Ellen Goldberg, Dorian Bergen.
อันดับแรกเรามาพิจารณาถึงรูปทรงของสัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือที่ถูกต้องจะต้องปรากฏอยู่ที่ระหว่างเส้นจิตใจและเส้นสมองนั่นบ่งบอกถึงสัญญาณของความเชื่อมโยงอันแน่นแฟ้นระหว่างอารมณ์จิตใจกับความคิดและเหตุผลซึ่งหมายความว่ามีความสามารถตัดสินใจอย่างมีเหตุผลและมีความรอบคอบในขณะที่ยังคงซื่อสัตย์ต่อตนเองข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญของการมีพรสวรรค์ที่ได้รับจากจักรวาลการมีสัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือถือเป็นสิ่งที่หาได้ยากและมีความสำคัญในวิชาการอ่านลายมือประมาณการว่ามีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั่วโลกซึ่งบ่งบอกถึงคุณสมบัติหรือประสบการณ์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีความสนใจในเรื่องจิตวิญญาณศาสนาโหราศาสตร์การปฏิบัติทางจิตวิญญาณหรือเรื่องลึกลับและอื่นๆมีมนุษยสัมพันธ์และปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลที่รู้จักและรู้จักในสถานที่ที่ไม่รู้จักเป็นอย่างดีเป็นผู้ที่เรียนรู้หรือเปิดรับกับสิ่งใหม่ๆในชีวิตหรือสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดมีสัญชาตญาณที่แข็งแกร่งและความสามารถในการรับข้อความจากจักรวาลซึ่งบ่งบอกถึงความสำคัญของการฟังและทำตามสัญชาตญาณของตนเองด้วยเป็นคุณสมบัติที่มีเพียงไม่กี่คนที่มีความสามารถในการกระตุ้นจักระมงกุฎและจักระของตาที่สามเพราะนั่นเป็นการเชื่อมโยงจิตวิญญาณและสัญชาตญาณมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะพยายามสร้างโลกที่สงบสุขและเป็นผู้ที่มีความห่วงใยชอบช่วยเหลือผู้อื่นและทำกรรมที่ดีในชีวิตมีจิตรานุภาพทางจิตวิญญาณที่เข้มแข็งสามารถเชื่อมโยงได้อย่างลึกซึ้งกับอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณมีความสามารถในการวิเคราะห์ที่ยอดเยี่ยมมีความสามารถที่แข็งแกร่งในการอ่านใจผู้คนมีความสามารถในการคาดการณ์หรือพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงไม่ค่อยป่วยแต่ถึงแม้จะป่วยก็จะฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วที่เต็มไปด้วยพลังและความพร้อมสำหรับความท้าทายในพันธสัญญาของการมีชีวิตนี้ สัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือณที่นี้มีความน่าสนใจตรงที่รูปแบบลักษณะของสัญลักษณ์ที่ปรากฏที่มีความเชื่อมโยงจากจุดเกิดของเส้นวาสนาที่ส่งผลต่ออาชีพการงานที่เหมาะสมกับตนได้เป็นสัญลักษณ์ที่จะแสดงให้รู้ถึงข้อผิดพลาดที่จะต้องเผชิญ และด้วยพรสวรรค์จากจุดแข็งที่ได้รับ และยิ่งถ้าสามารถรู้จักแก้ไขจุดอ่อนหรือข้อเสียได้ จะทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิต อาชีพการงาน และความก้าวหน้าทางการเงินได้ ตามความมุ่งหมายที่ตั้งใจไว้ สัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือในรูปแบบที่มีเส้นจิตใจ เส้นสมอง และเส้นวาสนา หรือว่าเส้นอาชีพการงาน มีความสัมพันธ์กันโดยที่เส้นวาสนาเริ่มต้นจากที่เนินจันทร์ หรือจากด้านล่างของฝ่ามือ หรือจากเส้นชีวิตและขึ้นไปสู่ที่เนินเสา โดยผ่านเส้นสมองและเส้นจิตใจ หรือจบที่เส้นจิตใจ และมีเส้นอีกเส้นหนึ่งที่มาจากเส้นจิตใจผ่านไปยังเส้นสมอง เกิดจุดตัดเป็นสัญลักษณ์ของกากบาทกลางฝ่ามือที่ชัดเจน หมายความว่ามีความโชคดีอยู่ในมือ เพราะสัญลักษณ์นี้จะทำให้ความปรารถนาเป็นจริงได้ จะต้องผ่านบททดสอบและพันธกิจต่างๆในชีวิต จะต้องเผชิญกับปัญหาอุปสรรค ต้องดิ้นรนฝ่าฟัน รวมถึงปัญหาทางด้านการเงินมีชีวิตที่ไม่ได้สุขสบาย ไม่ได้อะไรมาด้วยความง่ายดาย เพราะนั่นเป็นพันธสัญญาในชีวิตที่แล้ว ที่จะต้องมาเผชิญ จะต้องทำในชีวิตนี้ให้สำเร็จตามพันธกิจนั้นๆ แต่สิ่งสำคัญจากข้อสังเกตคือ หากเส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์ นั่นหมายความว่าสัญลักษณ์นี้จะให้โอกาสผู้ที่กำลังใฝ่หาอาชีพในสายงานอาชีพที่เป็นลูกจ้าง พนักงานของรัฐ หรือข้าราชการต่างๆ จะได้รับตามความปรารถนาที่ตั้งไว้ดีมากแต่ถ้าหากเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นจากฐานของฝ่ามือ หรือจากเส้นชีวิต หมายถึงจะให้โอกาสและผลประโยชน์กับผู้ที่ต้องทำอาชีพการงานด้วยตนเอง การเป็นนักธุรกิจ หรือเป็นเจ้าของกิจการ เป็นนายตัวเอง ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับอาชีพของเราด้วย ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ แต่จำไว้เสมอว่าวิชาการอ่านลายมือนั้นไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนเชื่อในสิ่งนี้ บางคนก็ไม่เชื่อ ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ไม่มีศาสตร์พยากรณ์หรือใครในโลกนี้ที่จะสามารถรู้อนาคตล่วงหน้า หรือสามารถทำนายพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในมือของคนเรายังมีเส้นสายลายสัญลักษณ์อื่นๆ หรือแม้แต่รูปร่างของมือ สีของมือ นิ้วมือ ขนาดของนิ้วมือ เล็บมือ ลายนิ้วมือ มีความหลากหลายลักษณะ จะสามารถเผยความลับของตัวบุคคล อุปนิสัย บุคลิกภาพ รูปแบบการดำเนินชีวิต สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ที่จะเป็นคุณสมบัติของการนำมาประกอบการวิเคราะห์ หรือเป็นคำพยากรณ์ถึงตัวบุคคล หรือการวินิจฉัยทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้อีกด้วย ในวิชาการอ่านลายมือ ไคโลโลจี กับวิชาวิเคราะห์มือ ชาโรโลจี จะเป็นการศึกษาเรื่องของมือที่มาจากรากฐานของศาสตร์เดียวกัน ถ้าทุกท่านสนใจวิชาเหล่านี้สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยน บอกกันมาได้ จะนำมาเล่าให้ฟังในโอกาสต่อไป ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้ ที่ช่องเล่าสู่กันฟังกับเรื่องมหัศจรรย์ของเรา โดยผม ดอกเตอร์Dr.TangJumphol ขอบคุณที่รับชมจนจบ และสวัสดีครับ